สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือการเงินส่วนบุคคล เล่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้พ่อรวยสอนลูกครับ เราจะมาดูกันว่า แนวคิดที่มันปฏิวัติวงการขนาดนี้เนี่ย พอมาเจอกับโลกความเป็นจริงแล้ว มันจะเป็นยังไง คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับอยู่มานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสร้างแรงสั่นสะเทือน หรือบางทีก็ท้าทายวิธีคิดเรื่องเงินของผู้คนนับล้านทั่วโลก มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ โอเคครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงดัง ไปดูแนวคิดหลักเรื่องเงินสี่ด้าน การแยกแยะทรัพย์สินกับหนี้สิน แล้วก็จะไปดูกันว่าทฤษฎีกับโลกความจริงมันต่างกันแค่ไหน ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อคิดสำคัญครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องเลยดีกว่า สิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลก ก็คือตำนานของคุณพ่อสองคนที่มีแนวคิดต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ พลังของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมาจากการเปรียบเทียบปรัชญาการเงินระหว่างพ่อจน ซึ่งก็คือพ่อแท้ๆของผู้เขียนเองเลยนะครับ เป็นข้าราชการระดับสูง เรียนมาสูงมาก แต่กลับมีปัญหาการเงินตลอดชีวิต เทียบกับพ่อรวย ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนสนิทที่เรียนจบแค่ม.2 แต่กลายเป็นนักธุรกิจ นักลงทุนที่รวยมาก ไอ้ความขัดแย้งทางความคิดของคนสองคนนี้นี่แหละครับ คือแก่นที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันทรงพลังสุดๆ แล้วจากวิธีคิดที่มันต่างกันคนละขั้วนี่เอง ก็เลยเกิดเป็นกรอบแนวคิดที่กลายเป็นเหมือนลายเซ็นของหนังสือเล่มนี้ไปเลย นั่นก็คือการจัดประเภทคนตามที่มาของรายได้ค่ะ นี่แหละครับ ภาพของสิ่งที่เรียกว่าเงินสี่ด้าน หรือ the cash flow quadrant ที่คุณคิโยซากิใช้แบ่งคนออกเป็น 4 ประเภทตามวิธีที่หาเงินเข้ามา จะเห็นเลยว่ามันแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอย่างชัดเจนมาก มาดูกันทีละช่องนะครับ E ก็คือ employee ลูกจ้างทำงานเพื่อรับเงินเดือน S คือ self-employed หรือคนทำธุรกิจส่วนตัวอย่าง freelance หรือเจ้าของร้านเล็กๆ ที่ยังต้องลงมือทำเอง ส่วน B คือ business owner เจ้าของธุรกิจที่มีระบบทำงานให้ และสุดท้าย I คือ investor หรือนักลงทุนที่ใช้เงินทำงานแทนตัวเองจริง ๆ ผ่านสินทรัพย์ต่างๆ ครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญที่หนังสือพยายามจะบอกก็คือ อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เราสามารถย้ายตัวเองจากฝั่งซ้ายของตาราง ซึ่งเป็นรายได้แบบที่ต้องลงแรงถึงจะได้เงิน หรือ active income ไปอยู่ฝั่งขวาให้ได้ที่เป็น passive income หรือรายได้ที่เงินทำงานให้เรา แม้กระทั่งตอนที่เราหลับอยู่ครับ แล้วการจะย้ายไปฝั่งขวาได้เนี่ย มันก็เชื่อมโยงมาถึงบทเรียนที่อาจจะดังที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลย นั่นก็คือการทำความเข้าใจความแตกต่างแบบพื้นฐานสุดๆ ระหว่างคำว่าทรัพย์สินกับหนี้สินครับ คำนิยามของคุณเคียวซากิเนี่ยเรียบง่ายแต่ว่าคมมากเลยครับ เขาบอกว่าทรัพย์สินคือทุกอย่างที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเรา ส่วนหนี้สินคือทุกอย่างที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเรา ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ และจากนิยามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ นี่แหละครับ มันก็นำมาสู่คำถามที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆ ของคนส่วนใหญ่ทันทีเลยว่า แล้วบ้านที่เราอยู่เนี่ยตกลงมันคืออะไรกันแน่ ทรัพย์สินหรือหนี้สิน และนี่คือจุดที่แสดงวิธีคิดแบบพ่อรวยได้ชัดเจนมากครับ ในมุมมองนี้นะครับ บ้านที่เราอาศัยอยู่เองแล้วยังต้องผ่อนแบงค์ทุกเดือนเนี่ย มันคือหนี้สินชัดๆ เพราะมันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราตลอดเวลา แต่บ้านหลังเดียวกันเป๊ะๆ นี่แหละ จะกลายเป็นทรัพย์สินทันที ถ้าเราปล่อยเช่า แล้วค่าเช่ามันมากกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด เห็นไหมครับว่าของชิ้นเดียวกันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกระแสเงินสดล้วนๆ ฟังดูแล้วเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ ในโลกความจริงเนี่ย มันทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือจุดที่ทฤษฎีต้องมาเจอกับความจริงที่อาจจะโหดกว่าที่เราคิดครับ ถึงแม้ว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์จะเป็นกลยุทธ์หลักที่หนังสือพูดถึงบ่อยมาก แต่ในโลกความจริงเส้นทางสายนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ มีข้อมูลหลายแหล่งเลยที่ชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคในทางปฏิบัติที่สำคัญมากๆ ปัญหาคลาสสิกที่นักลงทุนหน้าใหม่มักจะเจอกันบ่อยๆ เลยก็คือ 1. ค่าเช่าที่ได้มาดันไม่พอจ่ายค่างวดธนาคาร กลายเป็นว่าต้องควักเนื้อตัวเองทุกเดือน 2. มันมีค่าใช้จ่ายแฝงจุกจิกเต็มไปหมดที่เราอาจจะลืมคิดไป ทั้งค่าซ่อม ค่าส่วนกลาง ภาษีต่างๆ และ 3. ที่สำคัญเลยคือความเสี่ยงด้านการตลาด เช่น หาคนเช่าไม่ได้เป็นเดือนๆ หรือราคามันไม่ได้ขึ้นอย่างที่หวังไว้ ก็เป็นไปได้หมดครับ แล้วนอกเหนือจากอุปสรรคในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ตัวหนังสือกับผู้เขียนเองก็ยังต้องเจอกับคำวิจารณ์ที่ต้องบอกว่ารุนแรงกว่านั้นมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากก็คือคำแนะนำบางอย่างในหนังสือเนี่ยไม่ได้แค่ถูกมองว่าเสี่ยงนะครับ แต่ถูกนักวิจารณ์มองว่าเป็นคำแนะนำที่แย่มากเลยด้วยซ้ำ อย่างเช่นคำแนะนำที่ว่าทุกคนควรไปเข้าร่วมบริษัทขายตรงหรือ MLM เพื่อเรียนรู้การขาย ซึ่งมีคนใน Reddit บอกว่ามันเป็นคำแนะนำที่แย่มากๆ เพราะโมเดลธุรกิจแบบนี้หลายครั้งมันเน้นการหาคนใหม่มากกว่าขายของจริง ๆ แล้วก็มีคนล้มเหลวเสียเงินไปเยอะมาก แล้วก็ยังมีคำแนะนำอื่น ๆ ที่น่ากังขาอีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น Penny Stock ที่เสี่ยงแบบสุด ๆ การทำนายว่าตลาดจะล่มสลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อขายทองคำเงิน หรือบิตคอยน์และที่สำคัญที่สุดเลย คือมีข้อมูลว่าความสำเร็จในช่วงแรกของหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันผูกกับการโปรโมทผ่านเครือข่ายธุรกิจขายตรงอย่างแอมเวย์แบบเหนียวแน่นเลยทีเดียว และบทสรุปของคำวิจารณ์ทั้งหมดก็คือ ดูเหมือนว่าแหล่งความมั่งคั่งที่แท้จริงของผู้เขียนเนี่ย จะมาจากการขายหนังสือและจัดสัมมนาสอนวิธีรวยซะมากกว่า ไม่ใช่การทำตามคำแนะนำของตัวเองในช่วงแรก ซึ่งประเด็นนี้ตัวเขาเองก็เคยพูดในทำนองว่า เขาเป็นนักเขียนขายดี ไม่ใช่นักเขียนที่เขียนดีที่สุดครับ อ้าว แล้วทีนี้พอมีทั้งแง่ที่สร้างแรงบันดาลใจสุดๆ กับแง่ที่น่ากังวลขนาดนี้ เราควรจะสรุปและหยิบอะไรจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ได้บ้างล่ะครับ บทสรุปที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นแบบนี้ครับ จุดแข็งของหนังสือเล่มนี้คือการปฏิวัติวิธีคิดหรือ mindset ทางการเงินของเรา แต่ว่าวิธีการหรือกลยุทธ์เฉพาะทางที่เขาแนะนำมาเนี่ย อันนี้ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวัง และใช้วิจารณญาณอย่างสูงเลยครับ ดังนั้นคำแนะนำที่เป็นกลางๆ และน่าจะเอาไปใช้ได้จริงก็คือ ให้เริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจจริง ๆ ก่อน วางแผนให้รอบคอบ ค่อยๆ เริ่มจากสเกลเล็กๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เลือกแนวทางที่มันเหมาะกับตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่ทำตามคนอื่นไปซะหมด สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราไปคิดกันต่อนะครับ ว่าในโลกยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ วิธีคิดแบบพ่อรวยที่เน้นการสร้างทรัพย์สินเพื่ออิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันยังใช้ได้จริงและเหมาะสมอยู่หรือเปล่า